ติดต่อที่พักตรงนี้นะ ม่อนดาวเรืองนะ ที่เรามาพักวันนี้นะ ม่อนดาวเรือง เบอร์โทร ศูนย์เก้าสามสองศูนย์เก้าหกเก้าเก้าหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูบ้านพักที่เราได้นะ เราผ่านทางมาแล้วเราเข้าพักแบบบ้านนะ เราได้บ้านหลังที่สามนะ อยู่ติดถนนเลยนะ ม่อนดาวเรือง อยู่ที่ม่อนแจ่มนะ เมื่อกี้เป็นหลังแรกนะ หลังที่หนึ่ง อันนี้หลังที่สอง ถ้าเป็นบ้านแบบนี้ของม่อนดาวเรืองจะมีอยู่สี่หลังนะ สี่หลังเป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านของเรา มีอาหารเช้าให้นะ ราคา หนึ่งพัน บาทนะ เรามาในวันธรรมดานะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ราคาก็น่าจะปรับเปลี่ยนนะ ว้าว วิวดีเลยแหละ อุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องอันนี้เป็นที่แขวนผ้านะ มีทีวีให้ มีทีวีให้นะ มีน้ำให้ ชั้นวางของ เตียง และพัดลมที่นี่ไม่มีแอร์นะ เพราะว่าอากาศเย็นนะ นี่เรามาขนาดเวลาเที่ยงเที่ยงจะบ่ายก็ยังอากาศเย็นมากนะ มีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารด้านนอกด้วยนะ ที่ชาร์จไฟมีพร้อม บวกกับวิวสวยๆแบบนี้เนี่ย ม่อนดาวเรือง บรรยากาศดีมาก ตรงจุดจุดที่เป็นจุดเช็คอินนั้นก็นั่งรับประทานอาหารเช้าชิลๆนะ นู่นที่พักที่อยู่สูงไปจากเราก็มีนะ พอดีเรามารอบนี้เรามาแบบเช่ารถขับนะ พอดีม่อนดาวเรืองเขามีที่จอดรถโอเคดีนะ ก็เลยพักที่นี่นะ สะดวกดีด้วยนะ มีบ้านพักทั้งหมดสี่หลังเนี่ย บรรยากาศดีมากนะ หนึ่งพันบาทนะ โอเคนะ มีอาหารเช้าให้ ถือว่าราคาดีงามเลยนะ สำหรับม่อนดาวเรือง พัดลม มาดูห้องน้ำมั้ง จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น กว้างอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พัก ติดกับบ้านของเราหลังที่สาม จะเป็นบ้านหลังที่สี่ แบบเดียวกันกับของเรานะ หลังที่สี่ และข้างๆบ้านหลังสี่จะเป็น โดมนะ โดมราคา เก้าร้อย บาทนะ ติดบ้านนะ ณ วันที่เรามานะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ราคาก็จะแตกต่างออกไป คล้ายๆกันนะห้องน้ำ โอเคเลยนะสำหรับ ที่พักที่เป็นโดมนะ มี โต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารหมูกระทะได้ด้วยนะ วิวของหลังนี้ ด้านในนะมาดูด้านในหน่อย มีพัดลมให้นะ ที่ชาร์จไฟ ให้สองจุด น้ำแก้วนะ แล้วก็ที่นอนขนาดห้าฟุตนะ ข้างๆกันก็จะเป็นโดมนะ อันนี้ก็ราคาเก้าร้อย นะ ลงไปถ้าเป็นกระโจมตรงนั้นนะจะราคาแปดร้อย โอเคเดี๋ยวเราพาเดินไปดูด้านล่างนะเป็นโดมที่อยู่ข้างบ้านนะ ดี สอง ตรงนี้วิวจะดีอยู่นะ อันนี้คือหลัง ดี สอง เรามาในวันธรรมดานะ มาในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หกแปด นะ มาเที่ยว ChiangMai เลยผ่านมาทางม่อนแจ่ม เห็นว่าอากาศดีก็เลย แวะพักที่ม่อนแจ่มนะ คือไม่มีแพลนนะมา ขับรถมาเรื่อยๆ มองดูว่าตรงไหนน่าพักก็พักตรงนั้นนะ พอดีขับเลยมาม่อนแจ่มแล้วก็เห็นม่อนดาวเรืองเขามีที่จอดรถ มีร้านอาหารสไตล์แบบคาเฟ่นะ แล้ววิวเขาก็โอเคนะ ที่จอดรถกว้างขวางวิวดีนะ ก็เราก็เลยแวะพักเลยนะ อันนี้โดมสี่นะ โดมสี่ พาทัวร์เลยนะ อันนี้วิว วิวของหลังโดมสี่ ด้านในก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยด้านในคล้ายกัน คล้ายกันกับ หลังที่เราถ่ายให้ดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินไปดูด้านล่างหน่อยนะ โดมห้า โดมห้าอยู่มุมนี้ ก็สูงกว่าโดมต่อไปนะ อันนี้จะเป็นโดมหกนะ ถ้าเป็นปีใหม่นี่เต็มเลยนะ นี่ที่จอดรถด้านล่าง ลงมาจากถนนนิดหน่อยนะ ไม่ชันมาก โดมเจ็ดนะ โดมเจ็ดก็โอเคนะ เราว่าวิวดีนะนะ ราคาเก้าร้อยบาทนะ ถ้าเป็นโดมนะวันที่เรามาพักนะ อันนี้คือโดมเจ็ด โดมและกระโจมเขาก็เยอะอยู่นะ โอ้โซนนี้ก็ยังมีที่จอดรถนะ ใครที่พักโซนนี้ก็เอารถลงมาจอดตรงนี้ได้เลยนะ ดีสิบแปด เออ มันตัวเลขไม่เรียงเนาะ อันนั้นเพิ่งจะอยู่ที่โดมหกโดมเจ็ด ดีสิบแปด อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> เราก็อ่านตามป้ายนะ ดีสิบแปด วิวอ่ะ ขอดูวิวหน่อย วิวตรงนี้จะมีต้นไม้ มองเห็นชัดหน่อย แล้วก็เรียงไปหลายโดมเลย เอาเป็นว่าเราว่าวิวดีสุดก็คือด้านบนนั่นแหละ สำหรับเราเราว่าบ้านก็โอเคนะ เนี่ยตรง นี้ก็หมดแล้วนะ บริเวณอาณาเขตของม่อนดาวเรืองนะ โดมยี่สิบโดมยี่สิบเจ็ด เดินทัวร์ม่อนดาวเรือง เรามาพักในวันธรรมดาที่ไม่มีลูกค้านะ ตอนนี้ไม่มีลูกค้านะ แต่เย็นๆน่าจะมีแหละ โดมยี่สิบสองนะ หลังมุมเลยนะ โน่นนะ อันนั้นแปดร้อยนะ ยาวๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราขอเดินไปโซนด้านบนนะ บรรยากาศดีสุดๆ ดีสิบเอ็ด นี่จะราคาแปดร้อยบาทนะ เป็นกระโจม มาดูวิว มาดูด้านในของกระโจมบ้างนะ เนี่ยด้านใน มี เตียงนอนนะ พัดลม ก็คล้ายๆกับโดมนะ แต่เป็นกระโจม กระโจมก็จะเล็กกว่าโดมนะ ราคาแปดร้อยบาทนะ เขาก็มีไฟให้ทุกที่นะ ห้องน้ำก็สไตล์เดียวกันนะ กับวิว บรรยากาศแบบนี้นะ อันนั้นจะเป็นลูกค้า ลูกค้าที่เป็นเพื่อนบ้านเรามีอยู่ หลังหนึ่งนะฮะ โบกมือใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูตรงนี้หน่อย ซอยนี้หน่อย คือตรงที่เป็นกระโจมเขามันจะซับซ้อนนะ เนี้ยยาวๆไปเลยนะ แปดร้อยบาทในวันธรรมดาแบบนี้นะ วันหยุดก็บวกเพิ่มไป ลองสอบถามที่พักดูนะ ม่อนดาวเรืองที่จอดรถเยอะแยะเลย ดีสิบสาม เนี่ยโค้งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ยังไม่สูงสุดนะ แต่ว่า ก็สะดวกดีนะ นู่นยาวๆไปนู่นเลยนะ ดีสิบห้า แต่หลังสุดท้ายวิวจะติดต้นไม้นะ ดีสิบหกนะตรงนี้ ด้านบนก็เป็น ดีแปด ดีเก้า เรื่อยๆไปอีก เขาก็ทำแบบลดหลั่นกันไปนะ ดีแปด ดีเก้า ดีสิบ อ๋อเขาไล่มาแบบนี้นะ แล้วก็ไล่ลง ไล่ลง แล้วก็อ้อมไปหาตรงจุดที่เรางงๆตอนแรกนะ มารีวิวให้ดูเป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่เดินทางเที่ยวม่อนแจ่มแล้วอยากหาที่พักสะดวกสบายที่จอดรถเยอะแยะเลยนะ หมูกระทะให้สั่งด้วยนะ ชุดใหญ่ๆเลยนะ สี่ร้อยแปดสิบบาท ได้เยอะมาก กินยังไงก็หมด <laughs> ได้เยอะมากกินยังไงก็หมดค่ะ เรามาเที่ยวเขตภูเขา อาหารยอดฮิตมันก็ต้องเป็นอันนี้แหละ หมูกระทะ เนี่ยหมูให้เยอะอยู่นะ ถือว่าให้เยอะนะ ให้เยอะมาก บรรยากาศเวลาเช้าๆ แถวแถวม่อนแจ่มนะ ต่อไปจากตรงนู้นก็ยังมีอีกนะ ที่พักที่พักเยอะมากๆนะ อาหารเช้าที่นี่นะ เป็นข้าวต้ม อร่อยดีนะ อร่อย เขาใส่เห็ด ใส่แครอท หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ อร่อย รสชาติดีเลยอะไข่ลวกก็กำลังดีนะ <laughs> กินไปเยอะเลยนะรีวิวให้ดูนะ บรรยากาศของที่พักดีๆ ที่ม่อนแจ่มนะ ม่อนดาวเรือง ดีมากเลย เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่มาเที่ยวม่อนแจ่ม ลองแวะดูนะ ม่อนดาวเรือง โล่งๆ โปร่งๆ ดีนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีค่ะ